สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Technician Channel นะครับก็จะมารีวิว มอเตอร์ไซค์ Honda Click นะครับปี 2006 นะครับเป็น Honda Click 110 นะครับก็ได้ทำการ ขายให้กับทาง ลูกค้า ในชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับ Honda Click รุ่นนี้ก็ นำเข้ามานะครับ เป็นรถ บ้านนะครับรถเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆขายตามสภาพนะครับ ก็ได้ทำการ ปิดการขายไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้ก็สตาร์ทได้ปกตินะครับไม่ดังไม่ควันนะครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ก็ลูกค้าซื้อไปสำหรับ ขี่ไปทำงานนะครับก็เลย สนใจนะครับก็ราคาไม่เกินหมื่นนะครับสามารถจับต้องได้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะ หาซื้อรถในราคาที่ ไม่เกินหมื่นหรือว่า หลักหมื่นขึ้นไปก็สามารถติดต่อทางช่องเทคนิชเชียนได้นะครับเบอร์ติดต่อก็คือ 0867101233 นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่อง Technician Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ